วิธีใส่เพลงในสตอรี่ ไอจี เอาไว้แชร์ความรู้สึกดีๆผ่านเสียงเพลงนะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย สำหรับวิธีการนะครับง่ายมากเลย ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ IG จากนั้นก็ให้โพสต์สตอรี่ตามปกตินะครับ ก็กดไปที่สร้างสตอรี่นะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถเลือกรูปภาพวิดีโอ หรือว่าจะเลือกถ่ายรูปจากกล้องมือถือก็ได้นะครับ ก็สามารถเลือกลงสตอรี่ได้ตามปกติก่อนที่เราจะใส่เพลงได้เลย จากนั้นนะครับแนะนำให้ปรับแต่งสตอรี่ให้เหมาะสมก่อนนะครับ และในเวลาที่เราจะใส่เพลงนะครับ ก็ให้มากดไอคอนรูปนี้เลย จากนั้นให้เลือกเมนูเอฟเฟกต์เพลงตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลือกเพลงที่เพื่อนๆต้องการได้เลยก็สามารถเลือกจากรายการแนะนำแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาเพลงที่ต้องการไม่เจอ ก็สามารถกดค้นหาเพลงตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเพลงไปเลย ผมจะเป็น Happy Birthday แล้วกันนะครับก็เลือกไปที่สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday จากตัวอย่างก็เป็นตามนี้เนาะโอเคครับ เมื่อเลือกเพลงได้แล้วนะครับ เราก็สามารถปรับค่าในส่วนของเพลงให้เหมาะสมในการลงสตอรี่ได้นะครับ จุดแรกให้เรามาดูตรงวินาทีที่สตอรี่เพลงจะแสดงผลนะครับก็มากดตรงนี้เลย เราสามารถเลือกความยาวของสตอรี่ได้อย่างน้อยนะครับ 5 วินาที และสูงสุดอยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ ก็เลือกความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย เลือกเสร็จนะครับ ก็มากดเรียบร้อยนะครับ โอเค จุดที่2นะครับ ให้เลื่อนหานะครับ เนื้อเพลง ช่วงเพลงที่เราต้องการจะแชร์ จุดไหนที่สำคัญ จุดไหนที่ตรงโดนใจในช่วงเวลานั้น ก็สามารถเลื่อนแถบตรงนี้เพื่อเลือกช่วงทำนองดีๆได้เลย โอเค จุดที่3นะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแสดงผลของรายละเอียดเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงนะครับเราก็สามารถเลือกให้เป็นการแสดงผลแบบเนื้อเพลงในแบบต่างๆได้นะครับ หรือจะเป็นการแสดงผลเป็นชื่อเพลง ในลักษณะนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยในจุดนี้ ถ้าเลือก 3 จุดเสร็จแล้วนะครับ เราโอเคกับสิ่งที่เราเลือกแล้ว ก็สามารถกดเช็คถูกตรงนี้ เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นในหน้านี้ ถ้าโดยรวมโอเคแล้วนะครับ เราสามารถแชร์สตอรี่โดยการกดปุ่มนี้ได้เลย จากนั้นก็เลือกตัวเลือกการแชร์ครับ จะแชร์ไปที่เพื่อน หรือว่าจะแชร์ในสตอรี่ก็มากดเลือกได้เลยจากตัวอย่างผมจะแชร์ไปที่เฉพาะสตอรี่นะครับ กดแชร์ตรงนี้เลย จากนั้นให้กดเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับในการที่เราเพิ่มเพลงในสตอรี่นะครับ อาจจะใช้เวลาในการลงสตอรี่นานหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูสตอรี่ก็ได้ครับ ก็จะขึ้นสตอรี่ตามที่เราได้กำหนดไว้ในลักษณะนี้เนาะ ก็วิดีโอนี้จะไม่มีเสียงเพลงเนื่องจากอาจจะติดปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีการโพสต์สตอรี่และแชร์เสียงเพลงในแบบที่เพื่อนๆชอบ และทำให้สตอรี่ ไอจี มีความน่าสนใจมากขึ้นได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ